ผมว่าทุกคนรู้จักกับ cowboy ความหมายของ cowboy นั้นตรงตัว cow ที่มาจากวัว boy ที่มาจากเด็กผู้ชาย และก็คือคนเลี้ยงดูวัวนั่นเอง ในยุคสมัยนั้นการเลี้ยงวัวเนี่ยค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่ยุ่งยากนะครับ เขาเลยจึงจ้าง cowboy เอาไว้ เพราะบางทีเวลาที่วัวออกไปเดินเล่นเนี่ย ก็มักจะไปเหยียบพืชผลผลิตของชาวนาคนอื่นๆนะครับ เขาก็เลยต้องให้ cowboy คอยเลี้ยงดูให้ ในยุคของ cowboy นั้นการดูแลวัวที่มีจำนวนเยอะเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ ชาวนาแต่ละคนเนี่ยมีพื้นที่การทำไร่เนี่ยเยอะมากนะครับ การที่เขาจะล้อมรั้วเนี่ยในสมัยนั้นเขาใช้เป็นรั้วไม้นะครับ การที่เราจะล้อมรั้วไม้และให้มันล้อมทั้งหมดฟาร์มของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากครับ ใช้ต้นทุนสูงเพราะไม้ในตอนนั้นมันค่อนข้างจะแพงนะครับ มีราคาแพงพอสมควรนะครับ ตามหน้าปกคลิปเลยครับ จุดจบของ cowboy cowboy เนี่ยมีจุดจบอย่างไรนะครับ มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเขาคิดค้น สิ่งประดิษฐ์ที่ค่อนข้างจะธรรมดาในยุคนี้นะฮะ แต่สามารถทำให้ cowboy ยุคนั้นเนี่ย ล่มจมได้เลยนะฮะ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนั้นนั่นก็คือ หยอกหยอกครับหยอกหยอกยังไม่จบ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนั้นนั่นก็คือรั้วเหล็กครับ ใช่เลยครับรั้วหนามรั้วเหล็ก หรือ เรียกอะไรก็ได้ครับหรือแค่รั้วหนามรั้วเหล็กนะครับ คราวนี้วัวก็ไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เลยนะครับ แถมต้นทุนก็ยังถูกกว่าไม้นะฮะ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ยุคคาวบอยถึงจุดสิ้นสุดนะครับ อดแล้วนะฮะ ใครที่อยากเป็น cowboy ตอนนี้นะครับ พลาดครับ คุณเกิดผิดยุคนะฮะ หลังๆมานี้ตัวผมเริ่มจะทำคลิปสั้นๆเลยนะครับ หรือว่าผมขี้เกียจ ไม่นะครับ ผมไม่ได้ขี้เกียจนะครับ อย่าคิดว่าผมเป็นคนขี้เกียจ แค่ดูจากการตัดต่อรูปที่ผมเอามาแปะก็รู้เลยนะว่าผมขยันทำคลิปแค่ไหน ช่องผมมันคุณภาพนะครับ